อีกลิตรหนึ่งก็ โค้ดมิวฟาเวีย2025เซ็กโคโคนา2025
อะไรอะ
อ๋อ ไอแชทอังกฤษหนึ่ง
คนนั้นไหนวะ โค้ดอ้าวมีโค้ดใหม่มาเหรอไม่เชื่อ กูไม่เชื่อโค้ดเหี้ยอะไรเนี่ย เซ็กโคนาเหี้ยอะไรอะมิลฟาเวีย2025เหี้ยอะไรเนี่ย มึงเหี้ยมากนะไอ้เหี้ย มันมีที่ไหนวะ
จังไรวะ
จากไหลชิบหายแล้วมีเหี้ย พวกมึงเหี้ยอะไรนะ
เรารักแชทอังกฤษ มีคนไม่กดอีกแล้ว
ผมเนี่ยยังไม่กดอ่ะกดละ
เฮ้ย
ตัวไหนคุณพี่ เหี้ยอาการหนักเลย
พอหาห้องเจอแล้วมันชอบมีคนไม่กดนี่มันเป็นอะไรที่เซ็งมากเลย
เออ
เย่ได้ห้องแล้ว กรอบคนรวยเยอะจัง
ของ VIP
VIP
โอ้ย VIP หมดเลยเว้ย
โอ้ด่านนี้ เยี่ยม
โอ้
ขอให้ได้จำดีวะ
ด่านนี้ผม ด่านนี้ขอ Celestia เลยผมจะได้แต้มเยอะๆผมขอเลย โอ้89อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกโหลดไม่เสร็จเอ้ยขึ้นแล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ย94แล้ว
เออ100 100 โอเค
98 <laughs> เล่นซะลุ้นเสียวเลย เย้ยเซเลเทีย
โอ้ยเสียเทีย เสีย เลยปรับโลกปรับโลก
Let's get started.
เราปรับโลกแล้ว
หวังว่าคงไม่เกินแบบตานั้นอะแบบว่าไม่ออก Active Skill 2 ตาติด
อันนั้นแย่เกินอ่ะ
ไม่ออก Active Skill ไม่พอเพื่อนร่วมทีมทำชิบหาย เจอเมอร์ดิตเปิด ulti ดีมองอะไรไม่เห็นเลย กว่าจะรู้ตัวไม่
ไอพีอันติไปเลยดิ
เจ
อันติไปเลยดิเขาทำผิดอ่ะ มันทำผิดด้วยแบบ
อ ulti เมอร์ดิต2 อันนี่ <laughs> ผมจะบ้าตาย
Very graceful.
โอ้ไม่ได้จำเลยเว้ย โอ้ยแอคทีฟสกิล ยัดเลย โอ้ยเราแต่เราปิงว่ะ ผมปิง
ปิง200เลย หยาบละ
10, 9, 8, 7, 6,
รอได้เอ้ย
5,
โอ้ยปิงโอ้
4,
ย
3, 2, 1.
The stars will protect you.
เฮ้ยเจ็บ เฮ้ย
May you find happiness
เออ ขอบคุณ
The astral gate is ready. Guardian star ready. May you find happiness and love.
Supplies have been dropped. Head over there.
Find happiness and love. Please accept my help.
ไม่ออกอันติมาให้สักที
Guardian Star.
โอ้โหหยาบละ
Supplies have been dropped.
โอ้ยไม่อันติสักที หยาบละกู เพื่อนกูเป็นกองไปแล้ว
Please accept my help. Guardian Star ready.
Stars will protect you.
โอ้ย
โอ้ไปแล้วไอ้เหี้ย มาแล้วตีพอดีไอ้เหี้ย
The final showdown has begun.
โอ้ย
Destroy them all.
สุ่มการ์ดไม่ได้ ulti เลยอะโคตรเชี่ยสัส
Mighty Meow! Execute justice! Starlight guides my way.
ไม่งั้นจะ warp ขึ้นมาแล้ว
Energy is about to condense.
โอ้ยอย่าทับหัวกูดิ
โอ้โดนสองทีตายเลย
Energy is about to condense.
โหตีแรงจัด
Energy is about to condense.
May this suffering end here. Mighty Meow! Execute justice!
มาดิมัน
9,
โอ้
8,
ดักเกิดดักเกิด
7,
Strength is Strinova!
6, 5, 4. The Super Strings have survived.
ดัก เกิ ด ดักเกิดไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ย
To this world.
โอ้
Sorry for the wait.
กูดักเกิดเลย
Very
1,300
ดัก
graceful.
แต้มเลยนะ
เกิดเลยเดี๋ยวก็ล่วงแล้วเห็นปะล่วงเห็นปะดักเกิดเลย
สุ่มไม่ได้ active skill สักทีเลยให้ตายสิ
10, 9, 8, 7,
จำก็ไม่ได้
6, 5,
ผมก็ไม่ได้ผมได้
4,
active
3,
นั่นเลย
skill อะ
2,
แต่เราก็ได้บูเบนเป็นไปเนี่ย
1.
โอ้ยเหี้ยจัดเลยนะ <laughs> ไปแล้ว
เนียนเลยเหรอ
โอ้โหเหลี่ยมจัด เหลี่ยมจัด
ผมไม่ได้เหลี่ยมผมก็บอกว่าผมไม่
An abundance of choices can also be a burden.
ได้ active skill ไง
เหี้ยเหลี่ยมเกินโอ้ยมันมาแล้ว
Energy is about to condense.
เออ
An abundance of choices can also be a burden.
อืม น่ะไหวโง่พิวจังวะ
Energy is about to condense.
โอ้ยเร็ว
The final showdown has begun.
โอ้โหไว กันเกินนะพวก
Destroy them all.
An abundance of choices can also be a burden.
อะไรวะ โอ้ damage อย่างเบาเลยเฮ้ย
Energy is about to condense.
โอ้ ตีไม่เข้า
Performance and
Invasion successful.
โอ้โห ยอมเลยกูมอบเลยดีกว่าไอ้เหี้ย มันไวเกินอ่ะ
Very graceful.
มอบเลย
เอออีกละ เป็นรอบที่สามไอ้รอบที่สองหรือที่สุ่มไม่ได้ active skill อะ
มาแล้ว
เล่น Celestia ทีไรดงเกลือเลยอะ
10,
ผมได้จำอ่ะ
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
โอ้ย
An abundance of choices can also be a burden.
เป็นตา
โอ้ย
ไม่รอดมานี่มึงอ่ะ
An abundance of choices
ไม่รอ ด มา
Energy is about to
be a
นี่
condense.
burden.
โอ้หมดตี
บอกเลยหมดตี้
The final showdown has begun.
5 คิวหวานเจี๊ยบ
Destroy them all.
โอ๊ย
Energy is about to condense.
ทำไมการีมันเยอะจังวะ
ว่ะ
Invasion successful!
โหลเลือดเลย16,000อ่ะ อีโวได้แม่งเลือด19,000ได้ active skill สักทีดวงเกลือมานานแม่งเลย
โอ้ย active skill แล้วว่าไม่ได้ active
10, 9,
หวานเจี๊ยบ
8,
ผม
7,
โอ้ย movement speed ว่ะ
6,
movement speed มาเล่นดิ
5,
<laughs> กูจะล่อนเลย
4, 3,
ไม่เชื่อหรอกบูมอ่ะ
2, 1.
โอ้ยเหี้ย
Guardian Star.
อยากได้จำอ่ะ
Abundance of
ลบไปก่อนลบไปก่อน
Very graceful.
Also be a burden.
ลบไป โอ้ยปิงอ่ะ
The Astral Gate is ready.
เอออยู่เลยอย่าทำแบบนี้นะ
Guardian Star ready.
อ้าวชิบละ
Guardian Star.
Supplies have been dropped.
Be a burden.
Please accept my help.
โอ้ย
ยังไม่ได้อันตีเลย
ได้แต่ damage มันไง โอเค ได้ละ
The Astral Gate is ready. This is my special gift for you.
ขอบคุณ โอเค ไม่หล่น
Supplies have been dropped.
Please accept my help, Guardian Star. Guardian Star ready.
โอ้ย movement speed กูบอกเลยกูเร็วเร็วผมเร็วอะแต่ยังไม่ได้อันตีเลย
An abundance of choices can also be a burden.
The stars will protect you.
โอ้รอบนี้ลดลุมกันแข็งแกร่ง
The curtain rises on deadly
วานอนอยู่รวมกันแล้วแข็งแกร่งอุกะอุ กะ
Please accept my help.
Supplies have been dropped.
May you find happiness and love.
เออ
ตีหน่อยขอตีหน่อย
โดนไปแล้ว
ไม่ได้ตีแล้วรอดเลย
This is my special gift for you.
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
May you find happiness and love.
อุ้ย movement speed วิ่งเร็ว
Yeah.
Supplies have been dropped.
The stars will protect you.
โอ้ยกูตายเฮีย มีคนเหลี่ยมกูมันปิงอ่ะไอ้เฮีย
Supplies have been dropped.
ปิงจัดเลย
โอ้ยตีแรงจัง
ไม่ไหวว่ะ
บอกเอาไม่ อยู่
The final showdown has begun.
เฮ้ยสวย
Destroy them all.
แต่ไม่ดีเท่าไหร่นะตอนเนี้ยปิงอ่ะ โอ้ยแรง
The Super Strings have survived.
หมดเลย
Very graceful.
เอาอีกละตุ่มไม่ได้ Active Skill <laughs>
ไม่ได้เหมือนกันแต่ได้ speed กับ recoil มาไม่รู้ว่าทำอะไร
ผมได้แต่ damage
speed เออ
ได้แต่ damage แล้วก็เกาะ
เฮ้ย active skill
10, 9,
เฮ้ยลบไอ้ <laughs> ลบลบลบกูมันเยอะเกินมันระแวงระแวง
8, 7, 6, 5, 4,
ใช่ระแวงไปหมดเลย
3, 2, 1.
<laughs>
โอ้โหระแวงมาหมดเลยไปแล้ว
อ้อ
โอ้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 
<laughs> โอ้ย
ตายยิงมาทำกูดิ
Energy is about to condense.
โอ้ยจะตายแล้ว
โอ้ยแหลกชิบปิงปิง200
เกือบตายเหี้ยเอ้ย
Mighty Meow!
ยิงมาทางผมหมดเลย
Execute justice!
โอ้ย อ๋อ เสียคนอยู่กันเยอะเกิน
This is my special gift for you.
ไปแล้วไอ้ เหี้ย วาร์ปเลย
Can also be a burden.
อุ้ย
Energy is about to condense.
โอ้ยจะบังขอ เดี๋ยวกูตาย
โดดไม่ไปเลยเนาะ
อุ้ยเหี้ย โอ้ยเกือบแล้วกู ขอบคุณนะ หลอแตก
Energy is about to condense.
This battlefield is now my domain.
The final showdown has begun.
ดักคาอันตีไฟโมเลย
Destroy them all.
อุ้ยฝ่ามันรัวจัง
ได้ฟาเลตโอ้ยเชี่ย ดาบ
The starlight guides my way.
มาช่วยแล้วเพื่อน
อุ้ยอุ้ยตีแรงจัง
มาแล้ว
Energy is about to condense.
It's up to me to defend Strinova!
โอ้ย
Ready now!
เหี้ย
Execute justice!
Energy is about to condense.
Oh no, I'm not going to make it.
<laughs> ปิงเยอะรอบเนี้ย
ปิงเยอะไม่เล่นไม่ไหวแล้วปิงเยอะเกิน ได้เท่าไหร่อ่ะบอกน้อยแน่เลยขอสัก20กว่า22โอเค
The match has ended.
พัก โอ้ พัก
I hope this war will end soon.
พอดี เลย พักแยกย้ายแยกย้ายไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก
But until that day, I'll
โอเค
เปลี่ยนเล่นฝืนเล่น
continue giving it my all.
ปิงจัดเลยฝืนเล่นทำไม พัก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 แยกย้ายครับของครับที่แบบ โอ้ เวงใครขอเพื่อนวะเนี่ย
โอ้ยซุปเปอร์สติง0 kill ซอมบี้8 kill
ปิงเล่นเล่นได้ที่สองก็บุญแล้วเนี่ย
โอเค ไปละ
เดี๋ยว
<laughs>